สวัสดีกันนะคะทุกๆคนนะคะ ชาว YouTube ทุกๆท่าน วันนี้พบกับพี่นกนะ กับรายการ Bird Secret Life สร้างตัวตนสร้างรายได้นะคะ แล้วก็ Bird Kaewta Life นะคะ เนื่องจากค่าฝุ่น PM 2.5 เยอะขึ้นมากที่เชียงรายค่ะทุกคน เราไปดูกันว่าฝุ่นที่เยอะนั้นเกิดจากสาเหตุใดบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ Google เลยนะคะ แล้วก็มาดูอันตรายของฝุ่น PM 2.5 นะคะ ก็คือทำลายสุขภาพไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็มีขนาดเล็กมากนะ อ่านดูนะคะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเรารู้ว่าฝุ่นนะคะ เป็นอันตรายกับเราแล้วนะ เราก็มาจัดการเลยว่าช่วงไหนเวลาไหนสถานที่ใดที่เราจะไปมีฝุ่นหรือเปล่า เราจะได้เตรียมตัวนะคะ ก็คือมีหน้ากากอนามัยนะคะ หรือแมสนะคะ ที่อย่างดีนะคะ พกพาไป ติดตัวไปด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เข้ามาดูที่แอป AirVisual นะคะ แอป AirVisual นะคะ เป็นแอปเช็คพยากรณ์สภาพอากาศนะคะ เช็คอากาศที่มีฝุ่น PM นะ คุณก็เข้าไปดาวน์โหลดนะคะ ถ้าคุณใช้ iPhone นะคะ มาที่ App Store นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พิมพ์เข้าไปนะคะว่า AIR นะคะ AirVisual นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มาตรงนี้คุณก็เปิดกดดาวน์โหลดนะคะ ส่วนพี่นกดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดเพิ่มนะคะ ก็ผ่านไปเลย ส่วน Android คุณก็เข้าไป Play Store นะคะ เมื่อพี่นกเข้ามาแล้วนะคะ พี่นกก็มาที่ AirVisual นะคะ ก็คือ IQ Air นะคะ เมื่อเปิดเข้ามาเนี่ย เขาก็จะถามให้เปิดใช้สถานที่นะคะ แล้วก็เปิดใช้สถานที่เลย แล้วก็กดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็จะแจ้งเตือนสถานที่ให้เรานะคะ แล้วก็เข้ามาเปิดสถานที่นี่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดแบ็กกลับนะคะ กดแบ็กกลับ เสร็จแล้วเราก็มานี่ เมื่อมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะทราบพยากรณ์อากาศนะคะ แอปนี้นะคะติด1ใน5อันดับนะคะ เขาเป็นอันดับที่1นะคะ ที่ถูกดาวน์โหลดเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็ถูกรีวิวเยอะที่สุด แล้วก็มั่นใจได้ว่าเป็นแอปที่ตรงแล้วก็เชื่อถือได้นะคะ ก็จะมีการพยากรณ์อากาศ 7 วันนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะดูสถิตินะคะ จะมีแถบเมนูด้านล่างนะคะ เรากดไปที่สถิติของเรานะคะ ตอนนี้ก็เขาก็จะบอกว่าเราว่าอยู่ที่บ้านหรือกลางแจ้งนะคะ ถ้าอยู่ที่บ้านก็จะเป็นสีส้มนะคะ ก็คือยังไม่อันตรายมากนะคะ แต่ถ้าเป็นข้างนอกนะคะ นอกบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นแถบสีแดงนะคะ ก็คือในบ้านเนี่ยมี 127 นะคะ ค่า PM 2.5 นะคะ ถ้ากลางแจ้งก็ 162 นะคะ ถือว่าอันตรายนะคะสำหรับพื้นที่ที่อยู่ที่เชียงรายนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ การสัมผัสมลภาวะที่ระดับ PM 2.5 วันนี้นะคะ ในบ้านแล้วก็กลางแจ้งนะคะ นี่จำเป็นนะคะที่จะต้องใช้เครื่องฟอกอากาศนะคะทุกคน ตอนนี้มีขายเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวพี่นกจะทิ้งลิงก์ไว้สำหรับบุคคลที่ต้องการนะคะ ก็ไปซื้อนะคะ หาแหล่งที่ราคาเราจับต้องได้นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นลักษณะแผนที่นะคะ ว่าที่ไหนมีบ้างนะคะนี่ แล้วก็อากาศของฉันนะคะ นี่คือเมนูจะอยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนตรงนี้กระดิ่งนะคะ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะคะ นี่เลย ตอนนี้นะคะ PM ในเชียงรายของเราอยู่ที่ 175 นะคะ ถือว่าเป็นอันตรายนะ ก็ลองดาวน์โหลดแอปนี้มานะคะ เป็นแอปที่ถูกรีวิวเยอะสุด แล้วก็เป็นแอปที่ใช้งานได้นะคะ เวลาเราจะออกไปไหนมาไหนนะคะ แอปนี้ก็จะแจ้งเตือนตลอดนะ บริเวณที่เราอยู่ใกล้นะคะ หรือสัมผัสฝุ่น PM นะคะ ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อชีวิตนะ ไปย้อนดูนะคะ หรือไปเสิร์ชดูนะคะ เราก็สมควรที่จะพกแมสไปนะคะนะก็พี่นกก็มานำเสนอแอปนี้นะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ติดตัวไว้นะ จะดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้เชียงรายเชียงใหม่นี้แย่แล้วนะคะ อากาศไม่ไหวแล้วนะ เพิ่งจะเข้าเดือนกุมภานะ ไม่ไหวแล้ว ถ้าเชียงใหม่นี่กุมภามีนาเมษานี่แย่สุดๆเลยนะคะ อย่างเช่นพี่นกเนี่ยเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วนะคะ อ c เซสซอรี่จะเยอะหน่อยนะคะ ออกไปข้างนอกนะ ก็ต้องมีตัวที่ ป้องกันฝุ่นนะคะ ก็คือผ้าแมสนะคะ หน้ากาก PM 2.5 นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็มีตัว เรียกว่าตัวฟอกอากาศนะที่แขวนติดคอนะคะ แขวนติด คอไว้นะคะ สั่งมาจาก Lazada นะ 300 กว่าบาทนะ ก็รอสินค้ามาอยู่นะคะ นะทุกคนดาวน์โหลดอันนี้มาไว้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ หากเห็นว่ามีประโยชน์ แล้วก็ให้กำลังใจพี่นกเล็กๆน้อยๆนะคะ ไว้พบกันในคลิปมีประโยชน์